สวัสดีครับ พบกับผมท่องเที่ยวและรถไฟทาง YouTube Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาที่ Fareen and Gift Cafe นะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนดำริพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็พาเพื่อนๆนะครับมา นั่งรถไฟจิ๋วนะครับ ก็นี้บริเวณด้านหน้าบรรยากาศทางเข้าของร้านนะครับ ก็ก่อนเข้านะครับก็ต้องซื้อบัตรก่อนนะครับ ของผมเนี่ยบัตรผู้ใหญ่นะราคา แปดสิบ บาทนะครับ ร้านนี้เขาก็จะหยุดทุกวันพุธนะครับ อันนี้บรรยากาศภายในร้านนะครับ ถ้ามาช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ย คนก็จะเยอะนะครับ โดยเฉพาะเด็กๆนะ อันนี้ผมมาวันธรรมดานะครับ ก็จะดูเงียบเหงาหน่อยนะ ก็จะมีน้องนักศึกษาเนี่ย เขาก็มาเที่ยวนะครับ แล้วก็มา ทำรายงานให้อาจารย์นะ เห็นยืนถ่ายคลิปอยู่นะครับ นี่นะก็จะเป็นจุดที่ให้ อาหารนะครับที่บ้านน้องกระต่ายนะ อันนี้ก็จะมีป้ายหาดใหญ่ นะครับ นี่นะน้องกระต่ายนะครับ ถ้าจะซื้ออาหารเนี่ย ก็ต้องไป ติดต่อนะครับ ซื้ออาหารที่ร้านคาเฟ่ได้ นะครับ นี่นะครับขบวนรถไฟจิ๋วที่จอดอยู่นะครับ ก็ถ้าจะซื้อตั๋วรถไฟจิ๋วเนี่ยก็ต้องไปซื้อที่ในตัว ร้านคาเฟ่นะครับ รถจักร จี เค จิ๋ว นะครับ ต้องไปซื้อตั๋วโดยสารนั่งรถไฟจิ๋วที่ภายในร้านคาเฟ่นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเมนูอาหารของร้านเขานะครับ ก็ซื้อตั๋ว เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ค่าตั๋ว เจ็ดสิบ บาทนะ ตอนนี้ก็ มาขึ้นรถนะครับ ผมก็จะนั่ง คันท้ายสุดของขบวนรถเลยนะครับ ก็วันธรรมดาเนี่ย ไม่มีคนขึ้นนะครับ อันนี้ ผมนั่งคนเดียวนะ ตอนนี้พนักงานก็มารับตั๋วผมแล้วนะครับ เดี๋ยวพนักงานก็จะขับ รถไฟนะครับ ไปรอบร้านเนี่ยประมาณสักสองรอบนะครับ ก็เป็นพนักงานผู้หญิงขับนะ เออ เพิ่งเคยเห็นเนาะ พนักงานผู้หญิงเนี่ยขับรถจาก จี เค นะ แต่เป็นรถจาก จี เค จิ๋วนะครับ รู้สึกว่ารถไฟไทยเนี่ยก็มีพนักงานขับรถไฟเป็นผู้หญิงนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น รถไฟฟ้าก็นั่งรถไฟจิ๋วคนเดียวนะครับ เหมือนอารมณ์แบบเหมาทั้งขบวนเนี่ย นั่ง วิ่งรอบในสวนเนี่ยประมาณสองรอบนะครับ นี่มีสนามโกคานะฮะ อันนี้เหมาเลยนะนั่งคนเดียวนะ <laughs> ถ้าเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะนะอันนี้ผมมาวันธรรมดานะครับร้านเขาก็จะหยุดทุกวันพุธนะ ตอนนี้ก็สามารถพากย์เสียงได้นะครับพอดีที่ร้านเนี่ย จะมีเพลงเนื้อหาลิขสิทธิ์ก็เลย อาจจะมีการพากย์เสียงบ้าง หรือไม่ก็ จะใส่เพลงปลอดลิขสิทธิ์ใน YouTube นะฮะ ต้องมุดนะ ลอดอุโมงค์ต้นไม้นะ โอ้นี่เป็น รถโกคานะ ก็จะวิ่งสองรอบนะครับ อันนี้ก็เป็นพอคอรอผู้หญิงนะฮะ นี้ก็ วนอีกหนึ่งรอบนะครับไปกันต่อเลยนะ นี่ก็ต้องระวังพวกกิ่งไม้นะตะกี้ผมโดน เฉี่ยวไปนิดนึงนะ รถไฟของจริงเนี่ยก็เคยโดนมาแล้วนะครับ อันนี้รถไฟจิ๋วก็โดนกิ่งไม้เฉี่ยวเช่นกันนะ อ่าโอเคลงนะครับ ขอบคุณครับ รถโค้งหน่อยนะ นี่นะนั่งรถไฟนะ รอบสวน นะครับในร้านสองรอบนะ ผมสั่งเป็น ชาดำโซดานะอันนี้นั่งอยู่ในร้านนะ เดี๋ยวรอสเต็ก พริกไทยดำนะครับที่ผมสั่งไปนะ ก็ได้ส่วนลด นะครับจาก ซื้อบัตรข้างหน้าเนี่ยก็ลดไป หนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทนะ นี่นะสเต็กพริกไทยดำนะ นี่คือใบเสร็จนะครับ ก็มีคูปองส่วนลดนะ ก็ยอดรวมก็สองร้อยสามสิบแปดนะ อันนี้ก็ลดนะ จากคูปองแปดสิบบาทก็เหลือหนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะ อันนี้ผมสั่งสเต็กไก่พริกไทยดำนะครับ ก็จิ้มกับน้ำเกรวี่นะ ก็ถือว่ารสชาติอร่อยดีนะครับ มีเฟรนช์ฟรายแก้มมีแซนด์วิชแก้มแล้วก็มีสลัดแก้มนะครับเป็นเครื่องเคียงกับสเต็กนะ พอดีทานอาหารเสร็จแล้วก็มาเล่นกับน้องแมวกันต่อนะครับ นี่นะข้างในก็มีแมวด้วยนะ โอ้แมวเปอร์เซียนะเนี่ย นี่ผมไม่รู้สายพันธุ์อะไรนะก็บอกได้นะ ก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องแมวแต่ผมก็ชอบแมวนะ เมียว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  ก็สามารถจับได้นะครับอุ้มได้นะ ถ้าเป็นคาเฟ่แมวบางที่เนี่ยเขาจะ ให้แค่จับแต่ห้ามอุ้มนะแต่ต้องดูนิสัยน้องน้องเขาด้วยนะ ชอบดูกระเป๋านะ <laughs> เอาเอาขี่ใหญ่เลยนะ ก็สามารถ จับได้อุ้มได้แต่ต้องอุ้มอุ้มเบาๆนะครับ อุ้ย เอาอีกแล้ว แม่เป็นอะไรชอบกระเป๋านะ เป็นอะไร นี่ก็เป็นจุดสะพานไว้สำหรับเดินชมวิวแล้วก็จะมีตรงบริเวณที่นอนตาข่ายนะครับไว้สำหรับ นักท่องเที่ยวนะครับหรือลูกค้าเนี่ยมานอนเล่นตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อมานอนดูชมวิวอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าในร้านบรรยากาศดีอาหารและเครื่องดื่มก็อร่อยนะครับครับเดี๋ยวผมขออธิบายคลิป สิ้นสุดแค่นี้ก่อนนะครับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามคลิปท่องเที่ยวและรถไฟทาง YouTube Channel อย่าลืมกด Subscribe มานะครับ